ก็สวัสดีลูกค้าผมสวัสดี FC จากที่เชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้พามารีวิว รถอัดฟางครับผม ก็ เพิ่งประกอบเสร็จหนึ่งคันครับ ยื้อเสร็จอะไรเสร็จ มาไล่แต่ข้างล่างครับผม ช่วงล่างที่เป็น ช่วงล่าง60ครับตัดใส่95ครับผม ตัดใส่ข้างล่าง95แท็กก็เป็นแท็กบางครับ แต่เกียร์ก็ยังเป็นเกียร์ปั๊ม60เหมือนเดิมครับผม ครับ เครื่องก็ เป็นเครื่อง ดีเซล4สูบครับ วางเครื่องใหม่มา ก็ ไล่มาชม ระบบคอครับผม คราวนี้ก็ตู้แอร์ครับ แอร์ข้างบน ไปชมตู้อัดก็เป็นสตาร์พันครับเป็นตู้เล็กขนาดเล็กสตาร์พัน เครื่องยนต์ทุกอย่างก็ จัดแปลงอันนี้กำลังแปลงแอร์อยู่ครับกำลังติดตั้งแอร์อยู่ นี่เป็นฐานด้านหลังครับที่ใส่ฟาง ด้านหลังก็กว้างครับผมทำไว้กว้าง นี่เดี๋ยวเหลือระบบแอร์ระบบไฟครับเหลือตกแต่งครับผมก็ยังไม่เรียบร้อยดีครับผม ก็มา รีวิวให้ดูก่อน สำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถอัดฟาง ก็พวกเครื่องเกียร์ปั๊มก็รับประกัน1ฤดูกาลครับผมหลังจากการอัด ก็เดี๋ยวติดแอร์ให้เรียบร้อยครับใส่ชุดแต่งให้อะไรให้ครับ ก็สวยครับคันนี้ ก็คันนี้ก็เปิดราคาที่550,000ครับผม ก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ไม่เป็นรถไถรถเกี่ยวรถอะไรต่างๆครับรับทุกรุ่นครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรถามไปที่082ครับ458 7176ครับผม ก็คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ